ฮะ
สวัสดีครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือใบไม้อยู่นำถนนนะครับ นี่ครับเขากวาดกองกันไว้ สิ่งตรงนี้อย่ามองข้ามนะครับ เพราะมันคือ ปุ๋ยอินทรีย์ชั้นดี เป็น สมบัติเป็นเงินเป็นทองได้เลยนะครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่มันย่อยสลายแล้วนะครับ จะมีจุลินทรีย์ มีอินทรีย์วัตถุนะครับ สามารถไปเฮ็ดปุ๋ยหรือ ไปเฮ็ดดินปลูกได้นะครับ อย่ามองข้ามนะครับ ตรงนี้คือ เป็นเงินได้เลยนะครับ ที่มองเห็นอยู่ตรงนี้นะครับถ้าไปแปรรูปเป็นเงินได้นะครับ อันนี้บอกเลยครับว่าหลายหมื่นครับพี่น้องหลายหมื่นเลยครับ ใบไม้ทุกชนิดครับ ใบไม้ทุกชนิดมีประโยชน์ครับพี่น้อง เนี่ยเขากวาดขึ้นกวาด กวาด กวาด เห็นบ่ครับ พี่น้องเห็นบ่มีขี้ไก่เดียนมีขี้ไก่เดียนน้ำ นี่ฮะ นี่แหละครับ เนี่ยมันบ่งบอกในทันทีครับว่าดินเฮาเนี่ยสิมีคุณภาพครับ ดูไว้นะครับ แค่เขากวาดพี่น้อง กวาดไป เอาไปหมักใส่มูลสัตว์นะครับ ตรงนี้ก็สามารถ เปลี่ยนแปลงจากขยะใบไม้ให้กลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ หรือสิต่อยอดเอาไปเฮ็ดดินปลูก ไปเฮ็ด เพื่อจำหน่ายหรือเพื่อใช้เองในครัวเรือนก็ได้นะครับ เบิ่งไว้ครับ ตัวนี้นะครับเป็นใบกระถินนรงค์นะครับ ใบกระถินนรงค์นี่ก็เป็นพืชตระกูลถั่วนะครับ อาจสิมีธาตุไนโตรเจนสูงนะครับบ่แพ้ใบก้ามปูหรือใบซ้ำสาเลยนะครับพี่น้อง แค่เขากวาดครับเบิ้ง เบิ่งครับ นี่ฮะ ตรงนี้เห็นบ่ครับ ย่อยสลายจนดินดำปื้อๆแล้วครับ เบิ่งเอาครับ มันย่อยสลายโดนปานใด เขาแค่กวาดเอาใบมันครับ เจ้าหน้าที่เรา
2 นาที 49
กวาดกวาด
เคไป
กวาดกวาดนะครับ แล้วก็หอบขึ้นรถครับง่ายๆครับพี่น้อง อยู่ได้เลยครับ
ยุงกัด
โอ้โห บอกเลยครับว่างามครับ เบิ่งครับ ใบก้ามปูก็มีพี่น้อง ย่อยสลายแล้วเรียบร้อย ได้ทั้งความสะอาด ได้ทั้งเงินกลับบ้าน 5 นาทีก็พอนะ ใส่ขยะแล้วก็ออกครับ ครับผม แค่นี้แหละครับ ขั้นตอนในการหาใบไม้ครับ กวาดกวาดแล้วก็หอบนะครับ ไปหมัก แล้วก็แปรรูปเป็นเงินได้ครับ ใผมักคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ